ว่าทางเราเนี่ยต้องการ กี่ตันจริงกี่หมื่นจริงว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างทางอบจเราก็จะตั้งงบประมาณเพื่อจัดซื้อแต่ละสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์เอาเข้ามาให้กับเกษตรกรที่กลุ่มอนุรักษ์ทุเรียนนนท์ของเราเนี่ย
อร่อยไหมคะ
น่าดำเนินการปลูกต่อไปอีก
เยี่ยมยอดหรือยอดเยี่ยมมาก
น่าจะไม่เกิน 7-8 ปีก็น่าจะมีผลขึ้นมาเพราะว่าชาวสวนก็ยังต้องการที่จะปลูกเหมือนเดิมไม่เลิกกับกลุ่มอนุรักษ์เรายังชอบทุเรียน
ทำมือยังไงนะ อันนี้แปลว่า
เยี่ยมยอด
ไม่ขายที่ทิ้งไม่ขายครับมีน้อยมากขายครับ
แล้วแบบไหนอีก
แล้วบอกหนังนี่ทำยังไงนะ
เพราะว่าสวนตาลเนี่ยเป็น
อันนี้
เยี่ยม
ยึดเป็นสายเกษตรกรมาดั้งเดิม
ไม่รู้ต้องถามป๋า ไม่สุดยอด
ความตั้งใจ
เยี่ยม เยี่ยม
ผู้ร้ายมันจะทำร้าย
มองมอง
ไอ้คัน
นก
มันจะทำให้
ขุน อองน้องอู
พอหมดกำลังใจไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
้
ต้องรอคือที่เขาชดเชยหนูรู้ยัง พืชสวนเนี่ย คือข้าวเนี่ย2,000 กับ 2,000 กว่าบาท นะฮะพืชสวนเนี่ย5,000 นิดๆเอง นะฮะต่อไร่ นะคือต่อไร่เขาคิดต้นทุนแต่เขาไม่ได้คิดถึงเวลา
มันแล่นอย่างนี้เลย
นะข้าวเนี่ยมัน 3-4 เดือนแต่ทุเรียนเนี่ย 7 กว่าปี
แล้วไอ้คั
นะ
นที่มันลากรถลากไปอยู่เนี่ย
เพราะว่าเขาจะให้ทีเป็นสวนแต่หมดสวนที่เราสั่งมา
ไอ้คันนั้นอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะมันจะให้เมเทอร์สลับกันให้
แต่ตอนนี้ว่าเราเนี่ยจะเร่งรัดให้สั่งกี่คันเข้ามา
เมเทอร์ไปข้างหน้าอย่าหยุด
เพราะว่า
แล้ว
ถ้าเราเร่งลงมือไวน้ำแห้งดี